บทที่เจ็ดสิบหก คาถาชนะมาร เมื่อได้สรงน้ำชำระร่างกายแล้วท่านพระครูรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไม่มีหลงเหลืออยู่ ครองผ้าสามผืนเรียบร้อยแล้วจึงเดินกลับไปยังโคนไม้ว่า หลวงพ่อดำยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิม ซึ่งหากเป็นคนธรรมดาคงต้องเปลี่ยนท่านั่งหลายครั้งเนื่องจากทนกับความเมื่อยขบไม่ไหว บัดนี้สมภารวัดป่ามะม่วงรู้แล้วว่าภิกษุรัตตัญญูองค์นี้มิใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญ จริงอยู่แม้ร่างกายของท่านจะประกอบขึ้นด้วยขันธ์ห้าเฉกเช่นคนทั่วไป หากก็เป็นขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นอิสระจากความเกิดแก่เจ็บตาย จึงดูเหมือนว่า สามารถดำรงอยู่ในสภาพเดิมได้แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม และหากท่านเป็นพระอุตระจริง ก็แสดงว่าอายุของท่านในเวลานี้จะต้องมากกว่า สองพันสามร้อย ปี กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งและนั่งในที่อันสมควรแล้ว ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงถาม หลวงพ่อจะเดินธุดงค์คืนนี้หรือว่าจะรอให้สว่างเสียก่อนครับ ทำไมต้องรอให้สว่าง จะได้อาศัยแสงอาทิตย์สองทางครับ เราไม่ต้องการแสงของดวงอาทิตย์เธอจำไว้นะ นักปฏิบัติไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์เป็นเครื่องส่องทาง แสงแห่งปัญญานั่นต่างหากที่จะส่องสว่างให้เขาเดินทางไปจนถึงจุดหมายได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เธอเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับหลวงพ่อเพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสล้วนเป็นสัจธรรมและเชิญชวนให้มาพิสูจน์ได้ทุกเมื่อ ถ้าผมไม่เห็นด้วยก็เท่ากับไม่เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ที่เรียกว่าตถาคตโพธิสัทธานะสิครับ เหตุผลหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงได้พระนามว่าตถาคตก็เพราะทรงมีพระวาจาที่แท้จริง คือพระดำรัสทั้งปวงนับแต่ตรัสรู้จนเสด็จดับขันธปรินิพพานล้วนเป็นสิ่งแท้จริงถูกต้องไม่เป็นอย่างอื่น แล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือไม่เชื่อของผู้ใด ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่พระองค์ตรัสและสิ่งที่พระองค์สอนก็จริงอยู่อย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา คำสอนของพระพุทธองค์คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าใจ ด้วยเหตุนี้พระพุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งปัญญา พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับปัญญามากเหลือเกิน เช่นตรัสว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นดวงชวาลาในโลก หลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ คราวนี้ลูกศิษย์เป็นฝ่ายถามบ้าง ใช้คำถามเดียวกับที่อาจารย์ใช้ เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดว่าเราจะไม่เห็นด้วยล่ะ แทนคำตอบอาจารย์กลับถาม ผมยังไม่ได้คิดว่าหลวงพ่อจะไม่เห็นด้วยนี่ครับ คนเป็นศิษย์แย้ง ไม่คิดแล้วทำไมถาม ผมก็ถามไปอย่างนั้นเองครับ ตกลงว่าหลวงพ่อจะออกธุดงค์คืนนี้เลยหรือเปล่าครับ ถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรายังมีเรื่องที่จะต้องบอกกล่าวให้เธอทราบ การธุดงค์ครั้งนี้เป็นการฝึกขั้นอุกฤษสำหรับเธอ เพราะเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการ เราถึงต้องให้เธอเข้าพระสมาบัติเจ็ดวันก่อนที่จะเดินทางมาพบเราที่นี่แต่ถึงกระนั้นก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆอีกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเธอเอง ก็อย่างที่ได้บอกไว้แล้วว่า เราดลใจให้เธอไปหาหลวงพ่อเดิมเพื่อที่จะได้เรียนวิชาคชศาสตร์ นอกจากวิชาคชศาสตร์แล้วเธอยังได้วิชาย่นระยะทางมาอีกด้วย ซึ่งสองอย่างนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเธอในการเดินธุดงค์ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อเดิม ที่ท่านพูดกับผมว่า เจ้าต้องเรียนวิชาคชศาสตร์ถ้าไม่เรียนเจ้าต้องตาย ผมก็นึกว่าท่านขู่ผมเล่นพอมาฟังหลวงพ่อผมถึงเข้าใจว่าท่านพูดจริง มิได้ขู่แต่อย่างใด แต่ผมก็ขอสารภาพว่าผมชักจะลืมๆไปบ้างแล้ว เพราะไม่ได้ใช้ ส่วนวิชาย่นระยะทางผมใช้บ่อย จึงไม่ลืม ลืมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะช่วยทบทวนให้ เธอปัญญาดีทั้งความจำก็เป็นเลิศ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น เอาละ ไหนลองบอกมาสิว่าหลวงพ่อเดิมสอนวิชาคชศาสตร์อย่างไรบ้าง ผมจำไม่ค่อยได้ครับหลวงพ่อ แต่ที่ไม่ลืมคือท่านเล่าให้ผมฟังว่า ช้างคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นมาจากบ้านพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร นายพรานไปล่าสัตว์ได้ลูกช้างมาตัวหนึ่งเห็นลักษณะดีจึงนำมาถวายสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระราชบิดาในสมเด็จพระนเรศวร ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงพระราชทานลูกช้างแด่พระโอรส และเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ก็ได้ทรงช้างเชือกนี้เป็นช้างคู่พระบารมี แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าช้างเชือกนี้มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองมาก สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาทรงได้ชัยชนะก็เพราะช้างช่วย ช่วยอย่างไรหรือครับ หลวงพ่อเดิมไม่ได้เล่าให้เธอฟังหรอกหรือ ไม่ได้เล่าครับ แล้วอยากฟังไหม อยากครับ ถ้าอยากก็จะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ ขณะที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาอยู่นั้น ช้างพระที่นั่งเกิดเสียหลักเลยถอยหลังไปชนต้นพุทราถ้าไม่ชนต้นพุทราก็คงจะแย่เหมือนกัน แต่พอได้ต้นพุทราเป็นหลักจึงใช้ขาหลังยันต้นพุทราไว้แล้วพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้โอกาสนี้สอดพระของง้าวเข้าใต้พระกัจฉะของพระมหาอุปราชา แล้วทรงกระชากอย่างแรงจนพระศอขาดสะพายแล่ง และประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าทรงฟันด้วยพระของ้าว จะฟันได้อย่างไร นี่ถ้าเกิดเขาอนุญาตให้เธอแก้ประวัติศาสตร์อย่าลืมแก้ตรงนี้ด้วยนะ พระของ้าวด้ามยาวออกอย่างนั้นจะใช้ฟันคอคนจนขาดเป็นไปไม่ได้ อ้อยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอควรจะรู้ไว้ คือที่สมเด็จพระนเรศวรทรงชนะศึกสงครามทุกครั้ง ก็เพราะพระองค์ทรงสวดคาถาชนะมาร เธอรู้จักคาถาชนะมารหรือเปล่า คือพระชัยมงคลคาถาทั้งแปดบท ที่ขึ้นต้นว่าพาหุงสหัสใช่ไหมครับ ถูกแล้วเธอรู้ไหมว่าใครเป็นผู้รจนา ไม่ทราบครับใช่พระภิกษุชาวลังกาหรือเปล่าครับ พระบทสวดนี้ไทยได้มาจากศรีลังกา ใครว่า ศรีลังกาได้ไปจากไทยต่างหาก นี่แสดงว่าเธอรู้ไม่จริง แต่เอาเถอะ เรายังไม่บอกเธอตอนนี้ เอาไว้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอจะได้พบกับผู้ที่รจนาบทสวดนี้ ท่านเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้รจนาขึ้นไว้ให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสวดเป็นประจำเพื่อจะได้รบชนะ สมเด็จพระนเรศวรไม่เคยแพ้ทัพก็ด้วยพระคาถาแปดบทนี้ เธอจดไว้เลยนะว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอจะได้พบกับพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวร ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่ามอีกครั้ง แต่ว่าแสงนวลของดวงจันทราไม่สว่างพอที่จะมองเห็น ท่านจึงจุดไม้ขีดก้านหนึ่งขึ้น เมื่อจดเสร็จไม้ขีดก้านนั้นก็ไหม้หมดพอดี มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะบอกเธอ จะจำหรือจะจดไว้ก็ตาม คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช้างของสมเด็จพระนเรศวรจะมาอยู่ที่วัดเธอ ท่านพระครูยังไม่ได้เก็บสมุดและดินสอใส่ย่าม จึงจุดไม้ขีดขึ้นอีกก้านหนึ่ง และจัดการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน มิใช่ไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อในป่าพูด หากต้องการจดไว้กันลืม และจะได้นำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในวันข้างหน้าด้วย เอาละ ทีนี้ก็มาทบทวนวิชาคชศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม เพราะคืนนี้เราจะธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นด้วยกัน เธอรู้จักป่าดงพญาเย็นไหม รู้จักครับหลวงพ่อ ถ้ารู้จักก็ลองบอกมาสิว่า เมื่อก่อนป่าแห่งนี้ชื่ออะไร แล้วทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็น ท่านพระครูตอบไม่ได้ ด้วยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ครั้นจะตอบตามตรงว่าไม่รู้ ก็เกรงว่าจะถูกหลวงพ่อในป่าตำหนิติเตียน จึงจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วย แล้วเห็นหนอก็ส่งคำตอบให้ในวินาทีนั้น ท่านตอบหลวงพ่อดำว่า แต่เดิมป่าดงพญาเย็นมีชื่อว่าดงพญาไฟ ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ทรงดำริว่าชื่อพญาไฟฟังดูร้อนเนี่ยน่าพรั่นพรึง จึงทรงเปลี่ยนมาเป็นพญาเย็น ให้ฟังดูร่มเย็นและไม่น่ากลัว ป่าดงพญาไฟจึงกลายมาเป็นดงพญาเย็น นับแต่บัดนั้น ผมตอบคำถามของหลวงพ่อแล้วครับ ดีมาก ถึงเธอจะใช้เห็นหนอช่วยตอบ เราก็ไม่ว่าอะไร ดีเสียอีกที่เธอรู้จักใช้ อย่าลืมนะ ว่าเห็นหนอนั้นมีค่าหลายร้อยหลายพันล้าน หรือถ้าจะพูดให้ถูกกว่านั้นก็ต้องว่า เห็นหนอหาค่าบ่มีได้ หาค่าบ่มีได้ก็แปลว่าไม่มีค่าสิครับหลวงพ่อ ท่านพระครูตั้งใจจะยั่วเย้า ตามใจ เธอจะเข้าใจอย่างที่พูดก็ได้ แต่เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเธอรู้ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ เราก็ใช้เห็นหนอเหมือนกับเธอนั่นแหละ เห็นหนอก็คือปัญญา นี่เราหมายถึงเห็นหนอที่เป็นของแท้เท่านั้นนะ หมายความว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียมหรือครับ คราวนี้ท่านไม่รู้จริงๆ ถูกแล้ว มันเป็นธรรมดาของโลกนะ มีของแท้ก็ต้องมีของเทียม เหมือนมีหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบหลวงพ่อเทียม ต่อไปในวันข้างหน้า พระเทียมจะเต็มวัดเต็มวาเลยละ ทั้งสมภารทั้งลูกวัด เป็นพระเทียมทั้งนั้น พระแท้จึงหายาก แต่เธอจำไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรที่หายาก สิ่งนั้นต้องมีค่ามหาศาล ไม่จริงเสมอไปกระมังครับหลวงพ่อ อย่างขี้ฟันเสือนี่หายากแต่ก็ไม่มีค่าเพราะไม่มีใครเขาต้องการ ขายก็คงไม่มีใครซื้อ ลูกศิษย์แซงไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ แท้จริงตั้งใจจะยั่วเย้า อย่าเพิ่งชักไฟให้เรือเสีย หลวงพ่อดำปราม ท่านพระครูเลยยิ้มเขินๆอยู่ในความมืดแต่ไม่มิด เพราะมีแสงนวลของดวงศศิธรสาดส่องลงมาจากฟากฟ้าเบื้องบูรพาทิศ เรากำลังจะบอกเธอว่าเห็นหนอที่เป็นของแท้ก็คือตัวปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมเป็นสัญญา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้เมื่อไรเป็นของเทียม ถามเพื่อทดสอบภูมิรู้และภูมิธรรมของอาจารย์ เอาละ ทั้งที่เรารู้ว่าที่เธอถามมาก็เพื่อจะลองภูมิเรา อันที่จริงเธอทราบคำตอบแล้วแต่เราก็จะแกล้งโง่ เธอจำไว้นะเวลาไปสอนลูกศิษย์บางครั้งเธอจะต้องแกล้งโง่ ถึงเธอจะรู้หมดทุกเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนอื่นเขารู้ว่าเธอรู้ โบราณท่านสอนไว้ว่า โง่บ่เป็นบ่เป็นใหญ่ ฉะนั้นเธอจะต้องโง่เป็น เพราะในวันข้างหน้าเธอจะได้เป็นใหญ่ ผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือครับ ศิษย์ไม่ไหวยั่ว เธอจะเป็นยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีก เอาเถอะเมื่อถึงเวลาเธอก็จะรู้เอง แต่ตอนนี้เธอจะต้องฝึกฝนอบรมศีลสมาธิปัญญาให้แก่กล้า ที่ภาษาพระเรียกว่าอบรมกายจิตให้ถึงพร้อม เพื่อที่จะเผชิญกับปัญหาในวันข้างหน้า ในอนาคตภัยบ่อนเบียนพระศาสนาจะมีมากขึ้น หากภิกษุซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาพระศาสนาไม่อบรมกายจิตให้ถึงพร้อมก็จะขจัดปัดเป่าภัยให้พระศาสนาไม่ได้ เธอจะต้องเตรียมพร้อม ท่านย้ำ ครับผมจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำเพราะผมคิดและตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ทั้งชีวิตผมอุทิศให้กับพระศาสนา หลวงพ่อต้องอยู่กับผมนะครับ หากผมมีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรที่ผมไม่สามารถแก้ได้ หลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยผมด้วย ต้องช่วยอยู่แล้วเราไม่เคยทอดทิ้งศิษย์ จำไว้ว่าถ้าเธอต้องการพบเราก็ให้เข้าพระสมาบัติแล้วเราจะมาช่วย ทุกวันนี้เราก็ช่วยอยู่นะเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราช่วยอย่างไร เวลาที่คนดีตกทุกข์ได้ยากเราจะช่วยทุกครั้ง แล้วคนชั่วล่ะครับหลวงพ่อไม่ช่วยเขาหรือครับ คนชั่วเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา คนพวกนี้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่เชื่อเราไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ถึงพระพุทธเจ้าจะมาโปรดเขาก็จะไม่ฟัง เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะกรรมนะสิเธอรู้ไม่ใช่หรือเมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณทรงได้ทิพยจักษุเห็นปวงสัตว์เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏตามอำนาจแห่งกรรม จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่เธอต้องมาเดินธุดงค์ก็เป็นกรรมเช่นกัน แต่เป็นกรรมดี ภิกษุผู้มีวัยคงที่กล่าว น้ำเสียงของท่านนุ่มนวลชวนฟังหากก็แฝงไว้ด้วยอำนาจลึกลับผิดกับเสียงคนธรรมดา สมภารวัดป่ามะม่วงฟังยังดื่มด่ำเพลิดเพลินดุจได้ย้อนอดีตเข้าไปสู่ในยุคพุทธกาลนั่นเทียว หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะครับ คำถามอะไร คือเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียม ผมจึงเรียนถามว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้เมื่อไรมันเป็นของเทียม หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมเลยครับ ศิษย์ช่วยทบทวนความจำ ถ้าเธอเป็นเราเธอจะตอบว่าอย่างไรล่ะ ผมไม่กล้าเป็นหลวงพ่อหรอกครับ สำนวนหนังจีนเขาว่า มิบังอาจ ผมมิบังอาจครับ สมมุติว่าเธอเป็นก็แล้วกัน ผมไม่ชอบสมมุติครับชอบปรมัตถ์ ศิษย์แซงตอบให้วกวน เธอไม่ชอบสมมุติแต่เธอก็อยู่ในโลกแห่งสมมุติ ลองพิจารณาดูสิ โลกนี้มีอะไรแท้จริงบ้าง เธอคิดถูกที่ชอบปรมัตถ์แต่อย่าลืมว่าเราจะเข้าถึงปรมัตถ์ได้ก็ต้องผ่านสมมุติก่อน ฉะนั้นเธอตอบคำถามได้แล้ว ผมไม่มีทางเลือกเลยหรือครับ ก็นี่แหละทางเลือกของเธอเป็นทางเลือกที่เราเป็นคนเลือกให้ ฉะนั้นรีบตอบมาเสียดีๆถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องตอบเสียแล้ว คือผมมีความเข้าใจตรงกับหลวงพ่อที่ว่า เห็นหนอที่เป็นของแท้นั้นก็คือตัวปัญญา ซึ่งเป็นดังแสงสว่างส่องทางที่มืดมิดด้วยอวิชชาให้แก่เรา เราจะรู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ต่อเมื่อเราเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมนั้นเป็นสัญญา เกิดขณะที่เราเจริญสมถะ ซึ่งจะมาในรูปของมิติต่างๆ อย่างคนที่นั่งแล้วเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรต่อมีอะไรให้เปรอะไปหมด แล้วก็เที่ยวไปคุยฟุ้งว่าตัวสำเร็จแล้ว พวกที่ได้เห็นหนอแบบหลังนี่มีมากมายเลยครับหลวงพ่อ แล้วคนพวกนี้ก็จะมาคุยอวดกัน หารู้ไหมว่าที่อวดอวดกันน่ะของเทียมทั้งนั้น เอาละ ทีนี้เธอก็เห็นความสำคัญของปัญญาแล้วใช่ไหม เห็นหรือยังว่าแสงแห่งปัญญานั้นสว่างกว่าแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ แสงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวัน ส่วนแสงจันทร์ก็ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน แต่แสงแห่งปัญญาสว่างไสวตลอดกาล ทำให้เราเห็นความจริงได้แม้อยู่ในที่มืด